มาดูซิในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ คนโสดเป็นอย่างไร อืม คนโสดในช่วงนี้นะ เป็นช่วงของการตัดสินใจเหมือนกันนะ ในเรื่องของความรักนะ ว่าจะเอายังไงดีนะ ซึ่งในตำแหน่งของปุตตะรักข้างใหม่เนี่ยนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือไม้ อืม อัศวินถือไม้บ่งบอกอะไรนะครับ อัศวินถือไม้เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการลุยนะ หมายว่าไพ่ม้ากำลังจะไม่ใช่ม้าพยศนะ เป็นม้าที่กำลังจะก้าวไปข้างหน้า ไม่ได้ก้าวไปรุนแรงนะ เป็นการก้าวอย่างแบบมีสติ เออ ในเรื่องของความรักเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่มีคนเข้ามา แต่หากว่ามีคนเข้ามาเนี่ย มันเหมือนคุณยังมีความกังวลใจอยู่ และตำแหน่งของปัตตานีเนี่ยนะ ไพ่คือในเรื่องของความที่มันยังกังวลกระวายในเรื่องสิ่งที่มันผ่านมาอยู่ มันไม่ใกล้จะเริ่มนะสิ อืม คือในเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องเอาความสบายใจก่อนเป็นอันดับแรก เออ มันเป็นเหมือนการที่คุณเนี่ยไพ่ในเรื่องความสุขของคุณเนี่ยมา มันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องเริ่มต้นได้แล้วนะ ความรักถ้าคุณไม่เริ่มมันก็จะอยู่แบบเนี้ย ไม่ได้ไปไหนสักที เออ ในเรื่องความรักก็ต้องตัดสินใจแล้ว และเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการมีเกณฑ์พบรักเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ พบรักมีเยอะนะเนี่ยนะ แต่ว่าจะน้อยลงเพราะอะไร เพราะคุณไม่เลือกไง เออ สุดท้ายมันก็เปอร์เซ็นต์มันลดไปเองจากการตัดสินใจของตัวคุณด้วย เช่นกันนะครับ มาดูวิธีการเพิ่มโอกาสดีกว่านะ ในเรื่องของการพบรักเนี่ยนะ เป็นอย่างไร ทำอย่างไรดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นพระราหู นะ คือพระราหูเนี่ยนะ พระราหูเนี่ยเป็นเงา เป็นเงาพระจันทร์ <laughs> เป็นเงาพระอาทิตย์ เป็นเงาที่มันอยู่ในมุมมืดนะ คือ คือคุณอย่าหยุดอยู่ในมุมมืดอ่ะ คือการจะเพิ่มโอกาสความรักคุณต้องออกจากเงาได้แล้ว เออ ออกจากจุดที่เป็นจุดที่มันแบบทำให้เขาไม่เห็นคุณนะ เออ บางทีคนเขาชอบคุณรักคุณเขา เขาก็อยากจะชัดเจนกับคุณจริงไหม เออ เขาก็อยากจะเข้าหาร่วมความรู้จักคุณแต่คุณมัวแต่แอบ คุณมัวแต่ไม่สนใจ คุณมัวแต่ไม่เปิดใจ มันเหมือนอยู่ในเงาอะ สุดท้ายแล้วมันก็ได้แต่เงานะ <laughs> เออ อย่าเป็นเงา อย่าเป็นเงานะ เพราะงั้นคุณจะเหงานะ เออ คือในเรื่องของความรักคุณต้องเปิดใจออกมานะ มันเป็นสิ่งที่มันปิดบังซ่อนในจิตใจเนี่ย ต้องออกจากจุดเดิมๆให้ได้นะ ทุกอย่างมันเป็นเหมือนกันที่คุณเองเมื่อเปิดใจนะ ความรักก็ดีขึ้นแล้วนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมันเยอะแยะมากนักมากความนะครับ มาดูเรื่องของคำแนะนำดีกว่านะ เออ การสร้างพลังบวกให้กับความรักเป็นอย่างไรนะ ดูสิไพ่ขึ้นเป็นครอบครัวนะครับ พลังงานบวกเนี่ยมาจากคนที่รักนะ อืม ถึงแม้ว่าคุณจะกำลังหาความรัก แต่ความรักอีกหนึ่งความรักที่อยู่กับตัวคุณมาตั้งแต่เกิดคือครอบครัว เออ คุณสามารถไปปรึกษาได้นะ กับคนในครอบครัว หรือปรึกษาว่า เฮ้ย ไม่รู้จะออกจากจุดเดิมๆยังไง บางทีบางครั้งนะ ครอบครัวของคุณเนี่ย ก็มีโอกาสจะได้คำแนะนำดี มีโอกาสที่เขามีคำแนะนำดีๆเนี่ย บอกคุณก็ได้นะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว เออ อกหักก็ผ่านมาเยอะแล้วนะพ่อแม่นะ เออ คือผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ใช่ว่าเขาเก่งกว่าคุณหรอก แต่ว่าเขาเคยเจอบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายๆคุณก็ได้นะ ก็ลองเปิดโอกาสเปิดใจลองคุยกับครอบครัวดูก็ได้ บางทีคุณอาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ เนี่ยซ่อนอีกแล้วนะลึกลับอีกแล้วนะเออในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเหมือนการที่คุณอย่ามัวแต่หลบซ่อนเออมันเป็นในเรื่องของการที่ลองเปิดโอกาสเปิดใจดูบ้างนะครับบางครั้งทำตัวลับๆล่อๆมากจนเกินไปเนี่ยเออความรักมันก็หนีหายไปได้ด้วยนะทุกทุกอย่างเนี่ยคุณต้องคิดแล้วก็เปิดโอกาสผิดพลาดก็ช่างมันไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่ได้อย่าเพิ่งจะไปเทใจให้ใครแต่เราค่อยๆศึกษาใจจะดีกว่านะครับ มาดูเรื่องของการมูกันบ้างดีกว่านะมูอย่างไรนะครับในเรื่องของความรักในดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรตินะครับอืมพระตรีมูรติบ่งบอกพลังงานชัดเจนเรื่องของความรัก นะความสมหวังเออความรักความสมหวังมันมีพลังงานโอกาสดีๆขนาดนี้แล้วนะเออและพลังงานเทพเทวาก็ บ่งบอกคุณแบบนี้ว่าเทพเทวาก็เปิดโอกาสเปิดช่องทางให้กับตัวคุณแล้วนะครับนั้นถ้าหากคุณรู้สึกแบบเออวันนี้มันรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าจะเอายังไงดีกับความรักก็ลองไปขอพรกับอ่าพระตรีมูรติได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะให้ท่านปกปักรักษาให้ท่านคุ้มครองอืมให้ท่านให้พรกับตัวคุณในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ ต่อมา ไพ่ขึ้นเป็นพระอุปคุตนะครับอืมพระอุปคุตเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการขจัดปัดเป่าภัยต่างๆภัยในจิตใจของตัวคุณก็ได้ความไม่มั่นใจของตัวคุณก็ได้นะคุณจะรับโชคที่ดีในเรื่องของความรักได้ด้วยนะครับรวมไปถึงให้คุณไปไหว้พระอุปคุตนะที่วัดพระอุปคุตจังหวัดเชียงใหม่นะครับให้ท่านปกปักรักษาให้ท่านคุ้มครองให้ท่านให้พรกับเรื่องของความรักของคุณเนี่ย ให้ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนดีกว่านะเออไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยดูซิจะต้องระวังอะไร ไพ่ขึ้นเป็นอัตคัดในเรื่องของความรักอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับความรักให้กับใครได้หรอกนะทุกอย่างคุณตัดสินจากอะไรจากอดีตนะไม่ใช่จากตอนนี้หรอกเพราะตอนนี้ไม่มีทางให้คุณทุกข์ได้หรอกนะจริงๆความรักก็มีเข้ามาด้วยซ้ำไปแต่บางครั้งคุณอย่ามองเพียงแค่จุดดำจุดเดียวโลกใบนี้มีจุดขาวเต็มไปหมดเลยหรือกระดาษ เอ สี่ ใบหนึ่งเห็นไหมมีจุดดำจุดเดียวคุณมองแค่จุดนั้นน่ะ มันไม่ได้นะเออคนเรามันต้องมองให้ครบรอบด้านจะมองแค่ความทุกข์เดียวไม่ได้คุณก็ต้องมองแล้วให้อภัยตัวเองด้วยในจุดดำนั้นบางครั้งจุดดำนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ให้คุณได้รับรู้ว่าอ๋อจุดดำนี้เราไม่ควรจะไปเออจุดดำนี้เราไม่ควรจะทำให้เกิดขึ้นอีกจุดดำเรามีเพียงแค่จุดเดียวพอไหมเออมันเป็นการที่คุณได้เรียนรู้อะไรได้บ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตหากคุณเรียนรู้ไม่ได้หากคุณยังจมกับจุดดำนี้อยู่มันก็ไม่สามารถจะเปิดใจให้กับใครได้เลยเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูในเรื่องของความรัก ถูกเลิกลากันไปแล้วดีกว่านะเออคนที่ถูกเลิกลากันไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ยในตำแหน่งของไพ่เนี่ยนะ ในสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ตำแหน่งของตอนนี้เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นห้าถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงใจที่มันยังวางไม่ได้นะไพ่ขึ้นมาแบบยังพะวงเรื่องเก่าเรื่องเดิมไม่รู้จะเอายังไงดีให้เวลาวันเวลามันผ่านพ้นไปมันก็ยังไม่ ทำให้ใจมันดีขึ้นเลยนะครับแล้วมาดูซิว่า รักเก่านะจะกลับมาไหม ไพ่ขึ้นเป็น แค่มีนะครับไพ่ขึ้น The Lover ไพ่ขึ้นเป็นทำความเข้าใจนะครับ แต่ไพ่ขึ้นเป็นความรักนะไพ่ขึ้นเป็นความรักต้องบอกแบบนี้นะครับพลังงานที่มันจะมีโอกาสดึงดูดเข้าหากันนะเออมันมีโอกาสที่จะ ได้มาพบมาเจอมีโอกาสได้มาพูดคุยได้มาปรับทำความสัมพันธ์นะมาทำความเข้าใจมันก็ยังมีโอกาสนะที่จะได้กลับมาคบกันนะนั้นเปอร์เซ็นต์นะครับในเรื่องของรักเก่ากลับมานะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในการที่มันจะกลับมาหวนคืนอีกครั้งหนึ่งดูสิว่าแล้ว กลับไปเนี่ยจะดีหรือเปล่าเออดูสิกลับไปจะดีหรือเปล่ากับความรักครั้งนี้ดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นแดนเนรมิต ไพ่ขึ้นเป็นต้องมีสติโอ้ดีไหมนะดีไหมดูสิมันเป็นความฝันนะดูสิภาพดูภาพไพ่นะเป็นความฝันเป็นวิมานนะเออมันเป็นสิ่งที่มันวาดความฝัน ให้กันและกันนะในเรื่องของความรู้สึกนะในเรื่องของการพูดคุยมันเป็นเหมือนคำพูด ปากเปล่านะเป็นเหมือนการที่เป็นการให้คำมั่นสัญญาอืมคุณต้องมีสตินะว่าจะเอาอย่างนี้ดีไม่จำเป็นต้องเลือกณเวลาที่คุยไม่จำเป็นต้องตัดสินใจ หลังจากคุยเสร็จแล้วนะทุกๆอย่างคุณสามารถเลือกได้หรือคุณสามารถลองที่จะพิสูจน์สักระยะหนึ่งก่อนก็ได้นะครับมันจะดีไหมมันอยู่ที่ว่าคุณจะวางใจได้หรือเปล่ากับสิ่งเดิมๆที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นอีกกับปัญหาเดิมๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นอีกซึ่งเราไม่สามารถจะเปลี่ยนใจใครได้เราไม่สามารถจะเปลี่ยนทุกๆอย่างได้หมดแต่มันคือความเข้าใจนะอย่างที่บอกมันคือความเข้าใจมันคือการยอมรับนะความเป็นจริงนะเมื่อคุณ ก้าวข้ามนะการที่มัน ไม่เข้าใจการที่มันยอมรับไม่ได้เนี่ยให้ยอมรับได้เนี่ยมันก็ทำให้พลังงานของความรักกลับไปคบเนี่ยมันก็ดีจากจุดนั้นมากกว่านะครับ เรามาดูแนวโน้มดีกว่าว่าแล้วจะมีรักใหม่เข้ามาไหมเออเราดูแนวโน้มดูนะ นะเผื่อเป็นการเตือนใจของตัวคุณนะอ่ะดูสิ ไพ่ขึ้นเป็น เหนื่อยไหมโอ้ ถามตัวเองว่าเหนื่อยไหมนะเออมันเป็นเก้าไม้ ไพ่ขึ้นเป็นสังคมต้องการนะครับ คือไพ่ขึ้นเป็นใบนี้บ่งบอกว่า สิ่งที่เป็นความรักอะที่ผ่านพ้นมา มันเหมือนยังลืมสิ่งเก่าๆได้ยาก และการที่จะเปิดใจรับรักใหม่เนี่ย โอ้โห มันไม่ง่ายนะ แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมเนี่ย มันก็มีคนที่มาเห็นความดีของคุณเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์นะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนที่ด้อยๆนะ เออ คุณก็มีเสน่ห์ของคุณเหมือนกัน แต่ว่าใจคุณยังไม่พร้อมมากกว่า ยังไม่พร้อมจะเปิดใจ ถ้าเปิดใจเนี่ย เออ มันก็มีคนพร้อมที่จะกรูเข้ามาหาตัวคุณเหมือนกัน ในเรื่องของความรักนะ และเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์พบรักใหม่อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ มันอยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะจะเลือกทางไหนมากกว่านะ ถ้าคุณยังมองว่า เอ้ย ความรักเก่าก็อยากจะลองดูก่อน ก็ไม่เป็นไร ไม่ถือว่าไม่เสียหาย แต่ก็อย่า เอ่อ เทใจเยอะจนเกินไป หรือว่า ต้องลองคบลองดูลองศึกษาดูก่อนนะ จะได้ไม่มานั่งเศร้าอกเสียใจอีก มาเป็นการที่ค่อยเป็นค่อยไปกับความรักจะดีที่สุด จะอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกยังไงนะ มันเป็นเรื่องพลังงานของใจที่มันเหมือนอยู่ทางไหนแล้วคุณมีความสุขและสบายใจก็เลือกทางนั้นเถอะนะ มันเป็นตัวของตัวคุณนั่นเองนะครับ มาดูวิธีการทำให้รักเก่ากลับมา เออนะ พลังงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การพูดคุยเราเข้าใจดูซิว่าจะทำไงให้เขากลับมา ไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะดื่มพิษนะครับ เอ่อ ในเรื่องของความเจ็บปวด อืม ในเรื่องของใจนะ ทุกๆอย่างนะ มัน มันเหมือนต้อง เนี่ย คือ คือภาพเนี้ยนะ เป็นตอนที่พระศิวะกำลังดื่มพิษของพญานาคนะ พิษงูก็จะตายแล้ว นี่พิษพญานาคเลยนะ เออ มันบ่งบอกว่าเวลาคุณจะ เลือกคนเนี้ย คนเก่าเนี่ย มันไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่มันเป็นการที่คุณต้องยอมบางสิ่งบางอย่างด้วย ยอมในเป็นที่เป็นข้อเสียของเขา ยอมในสิ่งที่ คุณเคยยอมรับสิ่งนี้ไม่ได้เนอะ มันอาจจะต้องกล้ำกลืนฝืนทน อาจจะต้องเจ็บ ในจิตในใจตัวเอง ยอมเพื่อที่จะได้รับสิ่ง ที่เรียกว่าความรักที่เป็นความรักเก่ากลับมานะ นั้นมันก็ทำให้ โอกาสมันเพิ่มขึ้นจากการยอมรับ หากคุณยอมรับไม่ได้ โอ้โห ไม่ไหวและดื่มน้ำพิษหนักมาก เออ มันก็ทำให้ ในเรื่องความรักเก่าก็ไม่กลับมาได้ด้วย เออ นะ มันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องเลือก คุณต้องตัดสินใจนะครับ มาดูซิว่านี้ในการเพิ่มโอกาสพบรักใหม่ดีกว่า เออ ทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นวหาวตารนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ การค้นหา ค้นหาใจ ค้นหาความรู้สึกของตัวเองนี่แหละนะ มันเป็นเหมือนกันที่คุณต้องวางเรื่องรักเก่าแบบ น้อยที่สุดอะ ต้องให้ได้แบบเหลือน้อยที่สุดในเรื่องของสิ่งเก่าๆเดิมๆ ความเศร้า ความช้ำใจ อะไรก็ตามที่มันค้างคาจิตใจเนี่ย มันต้องให้น้อยที่สุด เพื่อกอบกู้ จิตใจที่คุณพร้อมรับเปิดรับความรักใหม่ๆ ไม่งั้นเนี่ยก็จะเปิดใจรับรักใครได้ยากเหมือนกัน เพราะว่าใจมันยังผูกกับเรื่องเดิมๆอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ว่าความสุขทางไหนมันเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วมันดีต่อตัวคุณก็เลือกทางนั้นแล้วกันนะครับ มาดูเรื่องของคำแนะนำดีกว่านะ การสร้างพลังงานบวกที่จะช่วยทำให้ตัดสินใจเนี่ย เออ คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ ทำอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นดูหนังดูซีรีส์ โอ้ ในช่วงนี้ก็ผ่อนคลายจิตใจไว้บ้างนะ เออ บางทีดูหนังเกี่ยวกับรักๆ เออ ดูหนังเกี่ยวกับ เอ่อ ความรักที่มันคล้ายๆกับคุณเนี่ย บางทีคุณอาจจะได้แนวคิดมุมมองบางอย่างก็ได้ หรือฟังเพลงก็ได้ เออ บางทีการฟังเพลงเนี่ยก็จะช่วยทั้งเยียวยาจิตใจ ทั้งช่วยทำให้คุณได้ข้อคิดแนวคิดมุมมองใหม่ๆกับบทเพลง เออ แต่ก็อย่าฟังเพลงจนเมาไม้ ฟังเพลงจนแบบทิ่มแทงจิตใจจนเกินไปก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะกลาย กลายเป็นแบบไม่ได้ช่วยให้คุณตัดสินใจเลย มีแต่ทุกข์หนักกว่าเดิมนะ เออ ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของความหลากหลาย เออ ลองปรึกษาเพื่อนคนรอบข้างก็ได้นะ บางทีการพูดความลับของตัวเองกับใครสักคนที่คุณสนิทนะ วงเล็บต้องสนิทนะ บางทีเรื่องอะไรบางอย่างก็อย่าไปเล่าให้ใครที่ไม่รู้จักฟังเยอะ <laughs> บางทีมันเราไม่รู้เขาว่าเขาเป็นคนยังไงเนาะ เราก็เอาคนที่รู้จักนี่แหละนะ ลองเล่าประสบการณ์ เออ จะมีความรักแบบเนี้ย เออ ไม่รู้จะเอายังไงดี หรือพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ได้นะ คนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นพื้นที่ปลอดภัยของตัวคุณเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้คุณเบาใจขึ้นนะ แล้วก็มันจะได้ไม่ทุกข์มากจนเกินไป หรืออะไรก็ตามที่มันตัดสินใจไม่ได้ มันคิดไม่ออก มันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอะนะ คือบางทีคนมันคิดไม่ออก คือไม่คิดไม่ออกจริงๆนะ มันไม่ใช่แบบคุณโง่หรือว่าคุณไม่รู้นะ เออ บางทีมัน มันมองไม่เห็น เออ มันมีเป็นเหมือนเส้นผมบางภูเขาอะ มันนิดเล็กน้อย แต่บางทีคนอื่นเขามองจากภายนอกอะ เป็นอีกบุคคลหนึ่งบุคคลที่สามอะ บางทีมันมองเห็นนะ เออ บางครั้งคุณได้คำปรึกษาจากใครสักคนหนึ่ง บางทีคุณอาจจะ อ๋อ มาเท่านี้เองเหรอ เออ คุณก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาไงกับความรักนั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของการมูดีกว่านะ มูอย่างไรในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นเป็นพระฤาษีนารอดมุนีนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเรียนรู้ จงเรียนรู้ในสิ่งที่เป็น จงเรียนรู้ในสิ่งที่มี จงเรียนรู้กับความรักที่เกิดขึ้น และนำมาพัฒนา และดูซิว่าความรักไหนที่เป็นความรักของคุณจริงๆนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระฤาษีนารอดนะครับ ให้คุณไปไหว้พระฤาษีนารอดก็ได้นะ หรือในช่วงนี้ให้คุณสวดมนต์นะ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอพรจากเทพเทวาที่ปกปักรักษา หนุนนำให้คุณผ่านเรื่องราวแย่ๆ และพบผ่านเรื่องราวดีๆเข้ามาหาชีวิตในตัวคุณในเรื่องของความรักให้ชีวิตดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคำเตือนนะ ไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างนะ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ เป็นอย่างไร สิ่งที่ต้องระวังนะครับ อืม ไพ่ขึ้นเป็น ความตายนะ ไม่ใช่ว่าคุณต้องไปตาย ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องตาย แต่มันตายในจิตใจ หรือตายกับความรักเก่าไปแล้วหรือเปล่า เออ อะไรบางอย่างที่มันจบสูญสิ้นไปแล้ว นะ มันเป็นสิ่งที่ อะไรบางอย่างที่มันผ่านพ้นไปแล้วอะ มัน มันก็ย่อมมีสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมาใหม่ได้นะ มันเป็นเหมือน เมื่อมืดค่ำแล้ว อีกสักพักก็จะสว่างแล้ว อีกสักพักก็จะมีรุ่งอรุณอันแสงสว่างแล้วนะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันจบ มันย่อมมีสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่อยู่ดีนะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มันจบอย่างเดียว แต่มันมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วย มีพลังงานลบก็ต้องมีพลังงานพลังงานบวกด้วยนะ ทุกๆอย่างมันคือการหมุนเวียน ทุกๆอย่างมันคือการที่ เป็นความสมดุลของชีวิต ดังนั้นไม่มีผิดไม่ถูกหรอกว่าคุณจะเจออะไรมา ไม่มีผิดถูกหรอกว่าคุณตัดสินใจอย่างไร แต่หากคุณไม่เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หากคุณเลือกที่จะจมปักกับความทุกข์เดิมๆ สุดท้ายแล้วคุณก็จะอยู่แต่จุดเดิม นั้นคุณจงเลือกเส้นทางที่คุณมีความสุข จะดีกว่าที่คุณเลือกเส้นทางที่คุณรู้สึกทุกข์ เพราะมันจะทุกข์ไปทั้งชีวิตนั่นเอง มาดูในเรื่องของความรักของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวดูซิ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ ในเดือนนี้นะ เป็นพลังห่วง เป็นห่วงพลังงานของการตัดสินใจนะ มันความไม่ชัดเจนมันก็มีเยอะอะนะ มันทำให้คุณรู้สึกแบบ เออ ฉัน ฉันก็ ฉันก็อยากจะได้ในแบบที่ฉันต้องการเหมือนกันนะ คือตัวเขาเองเขาก็คิดเยอะ เออ ตัวคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาคิดเยอะคิดมากในทุกเรื่องทุกมุมทุกด้านเหมือนกันนะ คือไพ่ขึ้นในตัวเขาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นห้าถ้วยเนี่ย คือเขามีความแบบ เราไงดี บางทีเขาก็ไม่เปิดเผยความเป็นตัวเขาด้วยซ้ำไปนะ มีความแบบซ่อนเร้นในจิตใจ บางทีบางครั้งก็บอก บางทีบางครั้งก็ อมพงำไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณเดาทางเขาไม่ออกเลยนะ เราดูซิว่าไอ้การที่คุณเดาทางเขาไม่อยู่ ไม่ออกเนี่ย ไม่ใช่ไม่อยู่ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะ ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นสืบทอดเจตนา ไพ่ขึ้นเป็นหมดเรี่ยวหมดแรงนะ หมดเรี่ยวแรง ที่จะลุกยืนแล้วนะ เออ คือเขาก็ไม่อยากพลาด บางทีบางครั้งเขา ถ้าสมมติเขาพูดคำว่ารักไปเลยเนี่ย เออ พูดคำว่าชอบไปเลยเนี่ย เขาพูดคำว่าตัดสินใจคบกันเลยเนี่ย เขากลัวนะ กลัวจะล้มอีก กลัวจะเศร้าอีก กลัวจะไม่สบายใจอีก แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ดี มันไม่ได้หมายความว่าความรักที่คุณมีกับเขาเนี่ยมันแย่ มันดีด้วยซ้ำไปนะ แต่เขาอยากจะ เนี่ยไพ่ขึ้นสืบทอดทอดเจตนาเนี่ย คือเขาอยากศึกษาก่อนนะ ว่าเออสิ่งที่เป็นมาเป็นไปมันเป็นอย่างไรนะ ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนในความสัมพันธ์นะ มันเป็นการดีที่เราได้ค่อยๆทำความรู้จักกันไป ไม่ต้อง คาดหวังอะไรที่มันมากเกินควรเกินไปแต่พอวันใดวันหนึ่งที่มันพร้อม ด้วยกันทั้งคู่เนี่ยเออมันจะทำให้ความสัมพันธ์ความรักมันไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันอีกปัญหาอะไรก็ตามปรับแก้ได้อะไรยอมรับก็ได้ก็ยอมรับและเวลาของมันเขาเองก็จะเป็นคนบอกหรือมันจะเป็นเวลาที่กำลังจะบอกให้เราเนี่ยคบกันหรือชัดเจนมากขึ้นนะครับนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออโอกาสดีแต่บางทีคุณอย่าคิดเยอะนะอย่าคิดเยอะเกินไปนะครับบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของเวลามากกว่านะครับมาดูวิธีการพัฒนาความสัมพันธ์ดีกว่านะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น กันกีนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ การ ทำนะมันเป็นเรื่องของการทำ เป็นเรื่องของการสร้างนะสร้างให้มันเกิดสิ่งดีใหม่ๆนะอะไรก็ตามที่มัน เป็นความแบบนิ่งเฉยเรียบเฉยหรือว่าการที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆบางทีมันมีความเบื่อหน่ายเออคือการที่ลองที่จะหาอะไรทำใหม่ๆร่วมกันบ้างเออไพ่คือมันยุคใหม่มายุคใหม่คือการสร้างพลังงานใหม่ๆสร้างความสุขสร้างความตื่นเต้นนะไปต้องไปเที่ยวสร้างความสุขอะไรก็แล้วแต่มันจะช่วยการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำดีกว่านะการสร้างพลังงานบวกนะให้ความรักเนี่ยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นนอน <laughs> ไม่ใช่พากันไปนอนนะมันคือการพักผ่อนเออชวนกันไปเที่ยวก็ได้นะตามต่างจังหวัดไปเอ่อเที่ยวทะเลไปค้างแรมไปท่องไปเที่ยวอะไรก็ตามที่มันเหมือนเป็นความสบายใจของคุณทั้งคู่เนี่ยก็ไปกันนะมันเป็นในเรื่องของการที่มันเหมือน ไม่ต้องมานั่งเครียดอ่ะเออบางทีมันเหมือนเป็นความใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆพากันไปสร้างความสุขมันก็จะช่วยเยียวยาจิตใจนะครับไพ่ขึ้นมวยไพ่ขึ้นเฉิดฉายนะไม่ใช่ต่อยมวยกันนะเออมีมีอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมานะแต่ว่าไพ่ขึ้นบ่งบอกว่าการเฉิดฉายเนี่ยมันคือการรับทุกสถานการณ์ได้ในเวลาคนชกมวยเนี่ยคุณสามารถรับได้ทุกหมัดอ่าคุณรับได้ทุกอย่างรับในสิ่งที่เขาเป็นได้มันรับในสิ่งที่เขาต้องการได้มันเหมือนต่างฝ่ายเป็นต่างฝ่ายทั้งรุกต่างฝ่ายทั้งรับ <laughs> พูดแปลกๆนะเออคือมันเป็นในรูปแบบที่ ทุกอย่างเรารับกันได้ทุกอย่างเราไม่มีใครเสียเปรียบกันนะมันเหมือนเป็นคนที่เรียนรู้นะบางทีมันอาจจะชกโดนหน้ากันบ้างก็ไม่เป็นไรก็ให้อภัยกันไปถูกไหมบางสิ่งบางอย่างมันก็ตั้งรับกันได้โอเคก็ตั้งรับกันไปมันคือการเรียนรู้เหมือนการชกต่อยนะมันการเรียนรู้หมัดต่อหมัดเออเท้าต่อเท้านะนวมต่อนวมนะเออมันทุกๆอย่างมันก็คือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันทั้งผิดและไม่ผิดทั้งถูกและถูกทุกอย่างมันคือการเรียนรู้และทุกการเจ็บช้ำน้ำใจทุกการเรียนรู้มันคือประสบการณ์ของคุณทั้งคู่นั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของ การมูกันบ้างดีกว่านะเออมูอย่างไรในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นเป็นไต้ฮ่องกงนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไต้ฮ่องกงเนี่ยนะคือพลังงานของการเสียสละนะพลังงานของการเออให้ให้ความรักให้มันดีที่สุดไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรก็ตามมันคือการให้อภัยมันคือการ ให้การเรียนรู้ให้ความเข้าใจทุกอย่างมันเป็นเรื่องของ ที่มันต้องใช้เวลาเพื่อจะให้พัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะถ้าคุณสามารถจะไปไหว้นะหรือ หากคุณอยากจะให้ความรักสมหวังเนี่ยเออคุณไปไหว้ไต้ฮ่องกงเนี่ยนะให้ท่านปกปักรักษาให้ท่านคุ้มครองนะครับให้ท่าน สร้างพลังงานบวกกับตัวคุณเนี่ยคุณสามารถไหว้ท่านได้รวมไปถึงคุณทำบุญนะเกี่ยวกับการให้ทานนะเกี่ยวกับการรักษาศีลเนี่ย ท่านจะปกปักรักษาตัวคุณที่ บังเกิดพลังงานที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนบ้างดีกว่านะครับ คำเตือนนะ สิ่งที่ต้องระวังนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นหมดเวลานะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยความสัมพันธ์ที่ยิ่งไม่ชัดเจนแบบนี้ต้องใช้ทุกๆเวลานะให้มีคุณค่าต้องใช้ทุกๆเวลาให้มันเกิดประโยชน์นะทุกๆอย่างมันคือการสร้างพลังงานบวกทุกๆอย่างมันคือการเห็นคุณค่าของกันและกันในเรื่องของมุมมองในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะอย่าปล่อยเอาไว้หรืออย่าปล่อยให้เขาเหงาอย่าปล่อยให้เขาไม่เข้าใจอย่าปล่อยให้เขาคิดเองเออเองสิ่งนี้มันยิ่งทำให้ต้องระวังที่ทำให้มันสูญสิ้นพลังงานของความรักที่มันหมดไปเรื่อยๆนะยิ่งมันชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆอีกนั้นการใส่ใจการดูแลความสัมพันธ์มันก็จะช่วยนะครับทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นเอ่อราบรื่นขึ้นราบเรียบขึ้นนะครับ ในเรื่องของคนมีคู่นะครับ เจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือไม้เนี่ยนะบ่งบอกว่า ตัวคุณเนี่ย อืมมันมีการตัดสินใจการคิดนะวางแผนที่จะสร้างความมั่นคงบางทีบางสิ่งบางอย่างคุณ อยากจะปรับให้ความรักเนี่ยมันพัฒนา ไปทิศทางให้มันแบบก้าวกระโดด แต่มันก็มีความหวังดีนะกับคู่ของคุณเนี่ยเพราะว่าเอ่อไพ่ขึ้นในเรื่องของการให้ใจนะไพ่ขึ้นเป็นทั้งหนึ่งถ้วยแล้วก็เด็กถือถ้วยคือพยายามจะคิดจินตนาการหลายอย่างที่เหมือนคิดแทนเขาอะซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าไอ้การคิดแทนเขาคิดเยอะเกินไปเนี่ย มันถามว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียนะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างตัวเขาเองเขาก็มีสิ่งที่เขาอยากทำเหมือนกันเนี่ยไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณทำให้เขาเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้อยากได้เนี่ยไพ่ขึ้นลงไปลงบางทีแต่ว่าเขาก็ต้อง คือมันเป็นความปรารถนาดีของคุณอะบางทีเขาไม่กล้าพูดกล้าบอกเหมือนกันนะเออคือบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเข้าใจว่า บางสิ่งถ้าคุณลองคิดง่ายๆอ่ะ หากคุณไม่ชอบกินอะไรสักอย่างแล้วมีคนคนที่จะแบบซื้อให้คุณแบบเนี้ยทุกวันทุกวันแล้วคุณไม่ชอบกินอันนี้เลยอ่ะนะอย่างเช่นคุณไม่ชอบกินน้ำอัดลมอ่ะสมมตินะไม่ได้คิดไม่ออกนะเออคุณไม่ชอบกินน้ำอัดลมอ่ะแล้วมีคนซื้อให้คุณกินทุกวันเลยนะเออแบบคือเขาชอบกินน้ำอัดลมไงเออเขาชอบเขาไปกินน้ำอัดลมให้คุณกินทุกวันแบบเนี้ย มันก็เออฉันก็ไม่ชอบนะต้องฝืนกินอีกเออบางทีก็เกรงใจสู้บอกกันพูดคุยกันในสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบดีกว่าไหมนะเออเรื่องความสัมพันธ์มันแบบนี้แหละบางทีคุณคิดเองเออเองแทนเขาเกินไปเนี่ย มันทำให้ความสัมพันธ์มันอึดอัดได้แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่มันคือความที่มันเข้าใจเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่ามันจะได้ไม่มีความอึดอัดใจนะมันเป็นการที่มันเหมือนห่วงหาอาทรกันมากจนเกินไปซะมากกว่าด้วยซ้ำไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ มีเกณฑ์ความรักหวานชื่นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หวานชื่นมีนะเออหวานชื่นมีเยอะอยู่แล้วแต่มากเกินไปมันก็น่าจะกลายเป็นความอึดอัดต้องเข้าใจกันนิดนึงก็แล้วกันนะดูวิธีการ สร้างความรักนะเพิ่มความรักให้หวานชื่นมากขึ้นนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น อรัญญนีเทวีนะครับไพ่ขึ้นเป็นอรัญญนีเทวีเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของเอ่อการที่มันเหมือน ต้องเข้าใจกันอะมันเป็นการที่มันเหมือนเป็นการเข้าใจเรื่องเล็กๆน้อยๆการแตกแขนงความรู้สึกต่างๆการเข้าหาการพูดคุยการใช้การดูแลแล้วก็เอาใจใส่มันเป็นการเหมือนแบบรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอ่ะเป็นการถามก็ได้สังเกตก็ได้อย่าคิดเอาเองมันต้องมาจากตัวเขาจริงๆอ่ะนะหรือเขาเคยชอบแบบนี้แต่วันนี้อาจจะไม่ชอบก็ได้เออมันก็ต้องมีการอัปเดตกันหนึ่งเหมือนกันนะขนาดเออโทรศัพท์ยังอัปเดตทุกปีทุกปีนะเออมันเรื่องของความรู้สึกคนก็ต้องอัปเดตด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยเขาเคยชอบแบบนี้คงชอบอย่างนี้ไปทั้งชาติเลยมันก็ไม่ใช่คุณเองยังเปลี่ยนเลยคุณเองยังมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปได้เลยนะเออทุกคนมันก็เปลี่ยนได้นะครับก็ต้องอัปเดตนะอัปเดตกันหน่อยนะ <laughs> อ่ะมาดูซิในเรื่องของคำแนะนำนะที่จะสร้างพลังงานบวกให้กับความรักนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นประชุมวางแผนนะครับอ๋อในเรื่องของความรักเนี่ยมันเหมือนการที่มันต้องมีการคุยกันนะเออประชุมกันหน่อยคุยกันหน่อยนะบางทีแบบมัวแต่เดาอย่างเดียวมันคิดไม่ออกหรอกนะชวนคุยเถอะ <laughs> ถ้าเป็นไม่ได้นะเออคือบางทีไม่ต้องทำตัวเก่งขนาดนั้นก็ได้บางทีคุณไม่ต้องทำตัวที่ต้องรู้ทุกเรื่องทุกอย่างคุณไม่ใช่อับดุลเอ้ยนะเออมันต้องรู้ทุกอย่างไม่ใช่นะเออคุยกันบ้างก็ได้นะบางทีคุณก็ไม่ต้องแบบเอ้ยฉันต้องรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างมันก็อึดอัดใจตัวคุณด้วยนะมีอะไรก็คุยกันตรงๆดีกว่าบางทีเขาก็อยากให้คุณมาคุยด้วยซ้ำไปกับการที่มันเหมือนทำอะไรให้มันถูกต้องทำอะไรให้มันแบบมีความสุขซึ่งกันและกันดีกว่านะครับ ต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นครูอาจารย์นะการที่เอาอดีตเนี่ยมาเรียนรู้นะสิ่งที่ผิดพลาด สิ่งที่มันเป็นความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องของการบริหารจิตใจ ให้ต่างฝ่ายต่างมีความสุขอ่าต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกันนะทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ทั้งนั้นเลยในเรื่องของความรักไม่มีผิดไม่มีถูกแต่มันเรื่องของการฟื้นคืนพลังใจให้มันดีขึ้นมากกว่านะครับ มาดูเรื่องของการมูดีกว่ามูอย่างไรนะครับในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกนะครับท้าววิรุฬหกในบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จความรักเป็นพลังงานที่มีโอกาสสำเร็จที่ดีขึ้นนะหรือความรักสามารถพัฒนาไปต่อได้เราไปถึงให้คุณไปไหว้ท้าววิรุฬหกนะคุณสามารถจะไปไหว้ ที่เกสรมินเรสนะครับคุณสามารถไปไหว้ท้าวจักรวาลทั้งสี่นะจะมีท้าววิรุฬหกนะอยู่ทางทิศใต้นะคือที่นั่นอ่ะก็จะเป็นทั้งสี่ทิศเลยจะเป็นองค์เดียวเลยคุณสามารถไปไหว้ท้าวจักรวาลทั้งสี่แล้วก็จะกลับคุณจะได้ไหว้ท้าววิรุฬหกไปด้วยนะครับ นะแล้วท่านก็จะปกปักรักษาให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยมีความสำเร็จมีความสุขมากขึ้นนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนกันบ้างดีกว่านะจะต้องระวังอะไรในเรื่องของความรักคนมีคู่นะครับ ไพ่ขึ้นเฉลิมฉลองนะครับอย่ามัวเฉลิมฉลองจนลืม <laughs> จนลืมกันและกันนะก็แล้วนะคือมันเป็นในเรื่องของการที่ต่างฝ่ายต่าง มีความสุขในแบบของตัวเองอ่ะคือบางคู่บางคนนะเออถ้าคุณไม่เป็นก็ยิ่งดีนะมันเหมือนมันไม่สนใจกันแล้วอ่ะเออมันมันไม่ใช่ว่าไม่รักกันอ่ะแต่ว่ามันมีความจืดชืดเฉยเมยเมินเฉยกันนะต่างฝ่ายต่างเล่นโทรศัพท์นะหันหน้า ไม่หันหน้าเข้าหากันหันหน้าออกกันนะมีความสุขในแบบที่ตัวเองมีความสุขหรือบ้างานจนเกินไปเออปาร์ตี้จนเกินไปโดยที่ให้คู่คุณรออยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออถ้ามีก็ต้องระวังความสัมพันธ์แบบนี้มันทำให้มันสร้างรอยร้าวแตกร้าวได้นะเออมันเป็นเหมือนกันที่มันต้องค่อยๆเข้าหาค่อยๆพูดคุยนะครับบางสิ่งบางอย่างคุณคิดว่ามันดีอยู่แล้วเออมันอาจจะไม่ดีสำหรับเขาก็ได้นะทุกอย่างมันคือเรื่องของการใส่ใจดูแลเรื่องของความรู้สึกนั่นเองนะครับ